สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชลธิชา คล้ายอมร อายุ สิบหก ปี จะมานำเสนอโครงงานการป้องกันโควิด สิบเก้า ในครอบครัว หัวข้อวิธีป้องกันตนเอง และคนในบ้านเมื่อต้องอาศัยอยู่รวมกันหลายคน ในกรณีที่ไม่มีผู้ป่วยอาศัยอยู่ค่ะ ในครอบครัวดิฉันมีสมาชิกทั้งหมด สี่ คน มีเด็กอายุ สิบสาม ปี หนึ่ง คน คุณน้าอายุ สามสิบสี่ ปี หนึ่ง คน คุณยายอายุ ห้าสิบหก ปี หนึ่ง คน และดิฉันอายุ สิบหก ปี หนึ่ง คน เมื่อเกิดโควิด สิบเก้า ระบาด เราต้องมีการจัดการป้องกันภายในบ้าน เพื่อให้เกิดความปลอดภัย โดยเริ่มจากการทำความสะอาดบ้านด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อก่อน ทำความสะอาดด้วยการชุบน้ำยา นำไปเช็ดบริเวณที่น่าจะมีการปนเปื้อน ทิ้งไว้ สิบ นาที แล้วเช็ดออกด้วยน้ำสะอาด ข้อแนะนำในการใช้ผลิตภัณฑ์คือ ควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับทะเบียนจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ล้างมือให้สะอาด รับประทานอาหารที่ร้อนและสุก เมื่อกลับมาจากข้างนอกให้รีบอาบน้ำ สระผม เปลี่ยนเสื้อผ้าทันทีเมื่อกลับบ้าน เปิดประตู หน้าต่าง เพื่อให้อากาศถ่ายเท หลังขับถ่ายให้กดชักโครกให้สะอาด ปิดฝาชักโครกก่อนกดชำระ งดการไปมาหาสู่ระหว่างญาติและเพื่อนบ้าน กรณีที่มีญาติมาจากต่างจังหวัด แล้วที่บ้านมีผู้สูงอายุ ควรป้องกันโดยแยกผู้สูงอายุไปอยู่ต่างหากหนึ่งห้อง นอกจากแยกห้องแล้ว เราควรดูแลเรื่องอาหาร สุขภาพ และสภาวะจิตใจของท่านด้วย
ยายอยู่ได้อยู่จักหน่อยก็ครบสิบสี่มื้อแล้วล่ะ ขอบใจหลายๆที่โทรมาเป็นเวลา ยายก็ชื่นอกชื่นใจหลานโทรมาหา จ้าจ้ายายออกกำลังกายตรงเวลาอยู่บ่
ยาย หนูเอาข้าวมาส่งแล้วเด้อจ้า อยู่หน้าห้องเด้อจ้า จากการศึกษาค้นคว้าข้อมูล พบว่าการลดการสัมผัสใบหน้า มีส่วนช่วยในการลดการติดเชื้อได้ ดิฉันได้ไปพบเครื่องช่วยเตือน
การทำงานก็
เมื่อผู้ใช้จะมีการสัมผัสใบหน้า
ถ้าถ้าตรงนี้ได้สัญญาณออกมาตรงนี้จะรับเสียงออกไป
ดิฉันจึงได้ไปขอคำปรึกษาจากคุณครูการงาน
หลอดนี้ก็จะรับ
และนำมาทำเองดูค่ะ โดยเครื่องนี้จะใช้ห้อยคอ และสั่นเมื่อเรายกมือขึ้นมาจับ จากการทดสอบสิ่งประดิษฐ์พบว่าเครื่องจะสั่นที่ระยะ แปด เซนติเมตร และเมื่อนำไปใช้จริง พบว่าสามารถช่วยสั่นเตือนได้ประมาณ สี่ ใน สิบ ครั้ง จะเห็นว่าสิ่งประดิษฐ์นี้ยังมีประสิทธิภาพยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการใช้งาน สันนิษฐานว่า ไอ อาร์ Sensor ที่ใช้ยังไม่มีประสิทธิภาพเท่ากับต้นแบบ การทำงานจึงไม่ค่อยเสถียร แต่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของการเริ่มนำสิ่งประดิษฐ์มาช่วยใช้ในการป้องกันโควิดค่ะ และจากที่กล่าวมานะคะ สรุปข้อปฏิบัติได้ทั้งหมด เจ็ด ข้อดังนี้ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ รักสะอาด ใส่ใจ ห่างไกลโควิด ด้วยการปฏิบัติ เจ็ด ข้อค่ะ